ครับพ่อสายครับ
เออหวัดดีหมอรวย
มื้อนี้มาเลยมาตามโค้งสุดท้ายเด้อนะครับ
อืมเฮ้ย
มาติด มาติดตามโค้งสุดท้ายพ่อสายได้บ่เนี่ยเพราะว่าหยังเต้ ได้ยินข่าวว่าพ่อสายนี่ โค้งสุดท้าย ว่ามันจะหักงวดเนี่ยแม่นบ่พ่อ
มั่นใจครับ
ก็สุงวดบ่
เกือบอยู่อืม เทิงเลขก็บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนนำบ่พ่อ
ยืนยันตัวเก่า
เออเออ อืม
ถือบ่ถือกัน ก็อยู่กับดวงกับจังหวะละบัด
จังหวะเนาะพ่อเนาะ
เออเพราะว่ามัน มักหลายตัวเลยเถาะ
เออเออเออ มาหลายตัวบ่ดีเนาะพ่อ
หนึ่งแล้วเปลียงเงินแล้วหลายตัว
อืมเพิ่นแต่งตัวหล่อๆจะไปไสพ่อมื้อนี้
สิไป ลงปลาน้ำเขาเด้นี่น้องบัน
น้องบ้านนี่บ่
เออ
อืมเขาเจ้า เปียงน้ำบ่คือว่าเปียงน้ำ
เออบ่ได้เปลงยากเขาเจ้าต้องได้สู่บอกเด้บุ้ยหมองเปลงเด้
โอ้บ่เปียงบ่สูบบ่
โอ้ยใส่เคียงลงทุนหลายบาทอยู่
อืมบกแล้ว
เออจนวันนางวันได้บ่ลจนเขากล้าเจ็บ
มันอร่อยเลยเด้อ
คนละร้อยต่อคนต่อผืนแล้วก็
ว่านี่ย่างลงในหนองได้เลยว่านได้เลยบ่
เออ เออก็สิมีหมองเลิกแน่ก็ซุ่มอยู่เลิกเขาก็สิมีแพร่อยู่ดอกซุ่มอยู่พุ่น
ครับ
เออเฮาเฮาเดินฟังดอกสิลุยน้ำฟังดอกพ่อนี่
เด้
เอ้ยน้ำเลิกบ่สู่เด้ ดึงเอาน้ำฟังก็ได้กินดอกปลา
ครับผม อืม ก็ตามพ่อสายเนาะ พ่อสายงวดนี้พ่อสายมักตัวใด
ยืนยันตัวเก่าก็ วิ่งแล่นหาคือเขาแล้ว
อืมวิ่งห้าเนาะพ่อเนาะ
หาบนรางท่านแล้ว
อืม วิ่งหาเนาะพ่อเนาะ
อืม หนึ่งเมษานี่นามันเขาเดือนหาแล้วนี่
อืม เออ วิ่งหาเนาะพ่อสายว่านะครับ ก็ให้ตัวมาตัวใดพ่อบัดนี้
ให้ก็ให้ หาเก้าแล้วเน้นเลยหาเก้า
หาเก้าเก้าหาเนาะกลับเอาเด้อพี่น้องเด้อนะ
เออก็แล้วแต่แต่ว่าบอกว่าบ่กลับก็ได้
อืมตัวหนึ่งตัวใดพ่อบัดนี้
ตัวหนึ่งก็สามหาตัวตัวกันตัวร่อง
อืมซ้ำนี่เห็นบ่
เออก็จำนั่นละหาท้ายหา หาหน้าหาหลังนั่นน่ะ
มันเลยว่ากลับมาเด้อพี่น้องนะครับเรียกภาษามาให้แต่ว่าเราต้องกลับเอาเด้อนะครับ อืมเพราะว่าภาษาเราบ่มักกลับเนาะแต่ว่าเฮาผู้ซื้อเขาก็กลับเอานะครับเพราะว่า
อืม เออ
ซื้อเลขบ่กลับก็
เออแม่นแต่เก่ามันก็เคยเปลี่ยนอยู่แต่ว่าโดนๆน่ะว่าจังเปลี่ยนเทื่อนึงคันมันมามันมาตรงๆเลยดอก
ไอ้ได้มาขายให้ในพอมาแรงเด้อ
เออ
ไปบอกไม่เลยไปให้ในเด้อ
เอออย่าอยู่
หาตัว หาตัวต้มเด้อ
เออห้ยมันกันปลานี่ไงมันได้อยู่เด้
เออ
สิไปบ้านเอาปลานี่ไงได้ทอถาดพุ่นแล้ว
เออเพราะว่าหมารวยบ่
บ่บ่สันทัดทั้งแห
บ่สนทนาทางแห
เออ บ่สันทัดทั้งแหสันทัดทั้ง
หาเลข
ครับครับรถเก๋งกับหาเลขกับนวดให้พระให้โยมก็เอาเอาทุกอย่างหากินสุจริตเนาะ
เออ เออ แม่นฮอลี่ขอตาพอสายขอตาบ่ได้ไป
เอ้ยเฮา
คดโกงไผ
เฮาบ่ได้เป็นผิดกฎหมายเนาะเฮาบ่เฮาหากินสุจริตเนาะ
เขาบ่คดโกงไผว่าขาไผเฮาก็
บ่เอ้ยบ่แล้วเฮาบ่เคยไปลักสุกขโมยหาผู้ใดเฮาหากินซื่อสัตย์เออ
เขาก็ดีแล้วเนาะนะครับ
อันก็สรุปให้ พี่น้อง
เดี๋ยวเสนอเวลาเด้อ
เพิ่นซะบัดนี้เออ
เสนอเวลาเด้อเนี่ย
เออจี้
เออแปดนาทีเนี่ยกี่ไร พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ หาข้องเลยดอกพอซักไอ้ฟ้าไปวัดเฮีย พอเรือกันเส้นได้เวลามันบ่ได้กันได้พอสายถาน้อยหนึงอีกน้อยหนึง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เวลาแล้ว แต่ได้ตัวใหญ่อย่าลืมไว้ข่อยเด้อ
เออ
อืม ข่อยก็ถ่ายกินน้ำไว้เด้อเมื่อวันเฮียว่าเปลี่ยน ก็ถ่ายซื้อน้ำพอสายเนี่ยแหละนะครับ อืมเพิ่นก็ฟ้าวจังหน่อยพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ว่าก็ แนวทางกับว่าทีมกับว่าป้าดอกแป้งปันพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะมาเลยก็ เอามาลงตัวเด็ดตัวดังให้คือเก่านะครับสำหรับภาษางวดนี้เพิ่นมั่นใจคักก็สงวดคือมันหาเก้าเก้าหาเด้อนะครับ สามหาเป็นตัวกันเด้อนะครับงวดนี้มาเลยก็มาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับสำหรับผู้มักในทางภาษางวดนี้ภาษาให้เรียกงามเด้องวดนี้ ถูกงามกว่าสงวดอยู่เนาะ
แม่น
อืมถือน่าจะมีโชคอยู่ดอกตามเบิ่งนะครับสำหรับงวดนี้ของภาษา
อืม พันคันตัวเก่าขังแม่นของแม่นของเฮาละ
เอา งวดนี้ก็จะเป็นของเฮาแล้วนะงวดนี้เนาะ
งวดนี้ อืมคือ
หาเก้าเก้าหาพี่น้องเอ้ยกับสามหา
คือคือเรียกก้อนสงกรานต์นี่หรอก
ให้ซื้อซื้อก้อนสงกรานต์เด้อว่าเด้อ
อืม
ห้องทองไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิฟ้าวันเหีย ยานว่ามีแห้งวันเหียเหียสิบ่แตกกันว่า <laughs> ธรรมชาติธรรมชาติคือละพี่น้องเพิ่น มักแบบนี้แหละครับถ่ายกันเป็นธรรมชาตินะครับบ่ต้องซีเรียสนะครับ เฮาก็แบ่งปันแนวทางพี่น้องละเก้าห้าสามห้านะครับพอสายงวดนี้เลขวิ่งหานะพอเนาะ
แม่น
เลขวิ่งพอสายเขาดีเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนใหญ่บ่ค่อยรู้เด้เลขวิ่งเพิ่นนะครับก็บ่ได้มักหาก็หาแนวใส่หานะพอเนาะ
อืม
งวดนี้ก็ให้ให้ปังนะพอสายเด้อนะครับขอบคุณพอสายหลายที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้อง เอฟ ซี ตลอดมาเลยก็นำเสนอให้บ่เศร้านะครับอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายหลักก็สิบ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
บ่ยืนยันตัวเก่าละ
อืม นำได้ก็สิลงแต่พอรีไปเนาะ
อืม
<laughs> เอาสำหรับพี่น้องให้โชคให้มานำพอสายนะครับ พอสายก็สิว่าไปวันแฮแต่ว่าก็อีกจังน้อยพอสายพอเราอีกน้อยนึงนะครับใกล้เวลาละ ก็ญาติเขาวันเอาตัวใหญ่ก้อนมาสั่นพอสายว่าก็ได้
นี่เจ้าอยู่ที่น้ำกู
จะฝากไปก่อนก็ได้ อืม จะฝากวะ
ไปน้ำกันนี่แล้ว
แล้วก็ไปก่อนก็ได้แล้วค่อยสิ เอาไอ้แดงก็ได้
สิลืมความฝันเด้
เด้เอาก็เอาตัวเจ้าบ่ฟ้าว ก็ย่านเจ้าย่านน้องเฮียนั่นล่ะเด้อนะ
ไปน้ำกันนี่แหละ
<laughs> เออแม่ลุย
ไป มีเงินสิบบ่ให้เพิ่นไปซื้อเอ็มร้อยนี่เก็บ
อืม
ให้แล้วอืม
ไปลงอยู่
ให้
บ่คนละตัว
คนละคลิปบ่คนละตัวบ่คือกันบ่
เออ
แม่ลุยก็สิฟ้าวลงคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย
ได้มาใหม่ๆนี่ล่ะ
เพิ่นก็ฟ้าวลงคือกัน
โอ้ยบ่ต้องเฝ้าดอกเว้าของพ่อใหญ่ใจลูก
เออแม่ลุยก็อยากลงคือกันเพิ่นว่าฟ้าวว่าซั่นไปวันเฮียสิไป งุ้มซอยบ่ไปนี่ไปงุ้มบ่
ไปนั่ง
ไปนั่งเท้าเถอะโอ้ยเนื้อสิไปงุ้มซอยกัน
บ่แล้ว
อืม พอเลยก็ดีใจเบิดว่าเฮ้ยนี่เด็กเมียดีแท้บ่ใส่บ่วันเฮียไม่งุ้มซอยแล้ว
งุ้มไปแล้วไปนั่งเบิ่งตัว
นี่ตะนางเบิ่งเดือยก็ตายเก็บบานวะ
อืม
นะครับนี่ละว่าผัวเมียหักกันนะครับลำบากกันลำบากนำกัน มักกับมักนำกันเนาะนะครับ อืม วันนี้เฮาก็สู้ไปนะครับสำหรับแนวทางของ พ่อสายแม่ลุยนะครับเพิ่นเป็น คู่ขวัญคู่ชีวิตกันนี่แหละ พ่อสายก็ไปหาไปซื้อแม่ลุยก็ไปเก็บซอยนะครับ แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นก็มีแต่น้ำจิตน้ำใจแบ่งปันเฮานะครับ วันนี้ก็ได้ เพิ่นก็สิไปหาอยากให้กินน้ำกันนะครับแต่ว่าแนวทางนี่ก็ ก็จะสรุปแล้วเอ้าสำหรับภาษาได้สรุปให้ได้บ่นะ เดี๋ยวมันสิบ่ทันวันเหียวันปลานะครับ
อืมสรุปซะให้
อย่าเฝ้าหนี้อย่าเฝ้าหนี้
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น
อุ้ยใจที่สิวากวันเหียเนาะอืม
อืมมันฮ้อน พี่น้องเนี่ย
นอนเนาะ อยากลงน้ำเหรอพ่อไทย
อืมมาโค้งสุดท้ายก็ เน้นให้ย้ำให้ตัวเดิม
ตัวใดพ่อเอาเอาแห้งพี่น้องฟังชัดๆนี่นะ
หาเก้ายังวะเนาะ
หาเก้าเก้าห้าสามห้าเนาะ
อืม
วันนี้ไก่โชคให้หวานน้ำพ่อสายเด้อนะครับ
บ่ได้เบาหลายคำบ่นั่นดอกหาเก้าสามหาซื้อรถบนราง
เด้เอาโชว์คักเด้อพี่น้องวันนี้เดี๋ยวว่าบ่ซื้อน้ำเด้อวันนี้หาเก้า เก้าห้านะครับ สามห้านะครับ วิ่งหาแล้ววันนี้เพิ่นวิ่งเรียกวิ่งเพิ่นเขาดีในช่วงนี้เขาดูดู
อืม
ตามผมซ้อมมานะครับถือว่าเขาเกือบสงวดแม่นบ่งวดมาแต่ว่าวิ่งหกแม่นบ่
เลี้ยนงวดแล้ว เมื่อหันก็วิ่งหกกับเขา
เขาเขาเนาะ
อืม
เอาพี่น้อง
งวดก้อนก็วิ่งวิ่งซี่ก็ยังเขา
ผู้ใดมักเลยวิ่งหาหน้าไซเนาะวิ่งหาภาษาเด้อวันนี้
เออ กันเขาเจ้าแม่นก็ได้กันตัวหาตัวใส่เอา
ครับผม ให้โชคให้หมานน้ำพ่อสายเด้อนะครับขอบคุณพ่อสายอะไร ยากปานใดก็แบ่งปันแนวทางให้เฮาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ฟ้าไปวันป่าเดี๋ยวมาเลยถามเป็นผู้ถาซื้ออยู่เฮียนดอก อันใดตัวใหญ่อย่าลืมไปฝากมารวยเด้อนะครับแต่บ่มีก็สิเซ็นไว้ซั่นละ
อืมบ่ยากดอก
<laughs> มอง
โชคดีกันทุกคนรถพี่
เออ
ได้เงิน
น้องคน
มองคัดหูกับมองนี่แล้วว่าเด้
อืม
เออ
ซื้อเราก็บ่เมาย้อนดอกเงินเก้าบาทจังเอาดอก
เออ
บอกก็สิบอกเจ้าย่างไปซื้อผ้า
ค่อยจะไป
เออ
เอามามันสิไปซื้อเออ
เอาโชคๆมันมานะพ่อสายเด้อวันนี้
เออ ไปไป พอสายสิไปซื้อ
ยัง
เจียงดื่มสู้กำลังเด้อบัดซะก่อนมันสิบ่เออกระดิ่งแดง
อ่าครับครับโชคๆมันมาครับสวัสดีครับ